สงครามไซเบอร์กลายเป็นการโจมตีอีกมิติหนึ่งในสมรภูมิความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชา เกิดอะไรขึ้นบ้าง มีอะไรที่เราต้องกังวลหรือไม่ แล้วกองทัพไทยรับมือกับเรื่องนี้อย่างไร News Digest วันนี้จะพาไปสำรวจเรื่องนี้กันค่ะ กลายเป็นประเด็นที่น่าจับตามองนะคะ เมื่อทางด้านของพลโทชาติชายชัยเกษม ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการไซเบอร์ทหารค่ะ เปิดเผยในระหว่างการชี้แจงคณะกรรมาธิการงบประมาณสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ โดยเป็นการชี้แจงถึงแผนการใช้งบประมาณ เก้าสิบเจ็ด ล้านบาท ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อพัฒนาหน่วยบัญชาการไซเบอร์ทหารที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาว่า มิติไซเบอร์ คือมิติการรบ ระบบด้าน ไอ ที คอมพิวเตอร์เน็ตเวิร์ก ทั้งระบบที่มีอินเทอร์เน็ต และไม่มีอินเทอร์เน็ตค่ะทางด้านของพลโทชาติชายเผยนะคะว่า เนื่องจากว่าปัญหาความขัดแย้งตามแนวชายแดนในปัจจุบัน ทำให้ในทุกๆวันนี้ เราถูกโจมตีทางไซเบอร์ ไปยังหน่วยงานพลเรือนจำนวนมาก ในขณะที่คุณวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารค่ะ ก็เปิดเผยรายงานข่าวจากฝ่ายความมั่นคง ว่าทางฝ่ายกัมพูชาได้มีการก่อสงครามทางไซเบอร์กับไทย โดยมีการใช้แฮกเกอร์ แต่ว่าแฮกเกอร์ที่ว่านี้ไม่ใช่แฮกเกอร์ธรรมดาแต่ว่ามีการใช้แฮกเกอร์มาจากเกาหลีเหนือร่วมโจมตีทางไซเบอร์ หรือก่อสงครามโซเชียลกับประเทศไทย แต่ทั้งนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะคะว่าการใช้แฮกเกอร์ในครั้งนี้เป็นการจ้างแบบส่วนตัว หรือว่าเป็น connection จากสายสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือไม่ค่ะซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ก็มีข้อมูลจากเพจ Army Military Force สำรอง เปิดเผยว่าทางฝั่งกัมพูชากำลังทำสงครามไซเบอร์กับไทย โดยการย้ายหมุดปราสาทตาเมือนธมในแอปพลิเคชัน Google Map จากฝั่งประเทศไทยไปอยู่ฝั่งกัมพูชาค่ะ เรื่องนี้ทางด้านของพลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบกนะคะ ก็ออกมาชี้แจงว่าข้อมูลของแอปพลิเคชันดังกล่าวนั้นจะไม่มีผลทางกฎหมายทั้งในระดับประเทศและในระดับระหว่างประเทศ และก็ยืนยันชัดเจนค่ะว่าฝ่ายไทยใช้อำนาจอธิปไตยเหนือพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมมาโดยตลอด ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงที่ยึดโยงกับหลักฐานภูมิศาสตร์ และการบริหารพื้นที่โดยหน่วยงานราชการไทยอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามนะคะ คำถามที่สำคัญในตอนนี้ก็คือว่าแล้วกองทัพไทยจัดการหรือว่ารับมือกับเรื่องนี้อย่างไร และที่สำคัญคืองบประมาณก้อนนี้ถูกนำไปใช้ในการสร้าง ไอ โอ กองทัพหรือไม่ ซึ่งประเด็นนี้ค่ะ ทางด้านของพลโทชาติชัยก็ระบุว่างบประมาณ เก้าสิบเจ็ด ล้านบาทนี้ถูกนำไปใช้ใน สาม เรื่องหลัก หนึ่ง คือสร้างระบบป้องกัน เฝ้าระวัง ตรวจจับ และแก้ปัญหา สิ่งที่สำคัญในสงครามไซเบอร์นี้ก็คือต้องตอบคำถามให้ได้ว่าป้องกันอะไรจากอะไร อย่างเช่นที่ผ่านมาค่ะพลโทชาติชายระบุว่าเว็บไซต์เป็นระบบที่ถูกโจมตีได้ง่ายและบ่อยที่สุดทำให้ไม่สามารถใช้งานได้ หรือไม่ก็ถูกขโมยข้อมูล แล้วก็นำไปเผยแพร่ทำให้เสียชื่อเสียง แล้วก็ถูกทำให้เกิดการโจมตีอย่างต่อเนื่องได้ประเด็นที่สองเนี่ยก็คือว่าจะต้องมีการสร้างทีมไซเบอร์ โดยเรามี ห้า ทีมหลักนะคะ คือทีมเชิงรับ เชิงรุก ทีมปฏิบัติการในระบบ โอ ที และทีมงานข่าวไซเบอร์ รวมไปถึงทีมนักวิเคราะห์ทางไซเบอร์ด้วย และส่วนสุดท้ายที่ถูกนำไปใช้จากงบประมาณในก้อนนี้ ก็คือการนำไปสร้างโรงเรียนไซเบอร์ทหารค่ะ ซึ่งโรงเรียนนี้เนี่ยก็จะเป็นการผลิตทีมไซเบอร์ หรือว่าทีมนักรบทั้ง ห้า ทีมขึ้นมาและประเด็นสุดท้ายที่มีการตั้งคำถามคือ งบประมาณในก้อนนี้เนี่ยทางกองทัพมีการนำไปสร้าง ไอ โอ กองทัพจริงหรือไม่ ทางด้านของพลโทชาติชายก็ระบุนะคะว่า นักรบไซเบอร์เหล่านี้ล้วนแต่เป็นวิศวกร โปรแกรมเมอร์ และ โอ ที Security Expert ในขณะที่ ไอ โอ นั้นเป็นเรื่องของการสร้างคอนเทนต์เพื่อให้เกิดความรู้สึกกับทั้งฝ่ายเราฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ฝ่ายเป็นกลางค่ะ โดยเฉพาะผู้มีอำนาจในการตัดสินใจซึ่งส่วนนี้พลโทชาติชายระบุว่าเด็กๆมัธยมเนี่ยก็สามารถทำในส่วนนี้ได้ ไม่จำเป็นจะต้องจ้างคนที่มีค่าตัวแพงขนาดนี้มาทำก็ยังคงเป็นประเด็นที่เราต้องมาจับตากันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชา ว่าท้ายที่สุดแล้วความขัดแย้งในครั้งนี้จะจบลงอย่างไรค่ะ